สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด พามาไหว้พระกันครับที่นี่ครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับท้องถิ่นเราก็เรียกว่าเมืองแปดริ้ว มาที่วัดหัวเนินครับ วัดหัวเนินวัดสวยงามมากนะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลลาดขวาง อำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับวัดนี้งดงามมากๆผมมากับคณะสายบุญของพี่สัญญา นะครับ พี่ธงพี่แตน เจ๊แดง นะครับ และทุกๆท่านนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคนใจดีทั้งนั้นเลย นะครับ ก็ตามภาพครับผมก็ มากราบพระในพระวิหาร นะครับกราบหลวงพ่อหายโศกแม่หายโศกจริงๆมีแต่ความสุขชื่นใจ นะครับ ไหว้ ขอพร ถ่ายรูป บันทึกภาพ นะครับตั้งสติ ระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บุญกุศลวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานผ้าป่า ถวายค่าน้ำค่าไฟ ถวายใช้หนี้สงฆ์ ร่วมทำบุญต่างๆนะครับตามกำลังศรัทธา นะครับที่มีประโยชน์ที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ หลวงพ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ องค์สีทอง ผุด นะครับ ดังผุดขึ้นจากแผ่นดินโอ้โหองค์ใหญ่มาก นะครับ วัดหัวเนินนี่ต้องบอกว่าปัจจุบันวันนี้เนี่ย วัดเก่าแก่นะครับเป็นร้อยปีนะครับยุคนู่นเลยครับ ยุคสมัยนู่นเลย นะครับสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางหรือว่าเป็นวัดที่เป็นที่ท่องเที่ยว มากๆในปัจจุบันนี้ นะครับ มีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่
ใส่ที่ขยะแพง
ง มีพญานาค
ห้าขยะ
ล้อมเลยนะครับ
สี่ห้าขยะ
พญานาคครับแหมงดงาม จุดนี้เรียกว่าสีทองทุกองค์นะครับหลวงปู่สุขวัดหัวเนิน ยืนประทับยืนองค์สูงต้องแหงนคอมองเลยนะ ก็มองเห็นอุโบสถสวยงาม นะครับไม่ลืมที่จะมาจุดธูปจุดเทียน ไหว้สักการะ ถวาย ดอกกุหลาบสีแดงนะครับ เสี่ยงเซียมซีเสี่ยงโชคกับ ท่านท้าวเวสสุวรรณโอ้โหยืน องค์ใหญ่สวยงาม นะครับ องค์ใหญ่สวยงามมากๆแล้วก็มีประสบการณ์หลายท่านมาขอโชคขอลาภขอเรื่องกิจการงาน เรื่อง สุขภาพนี่ตามที่พี่ที่ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับเล่าให้บิ๊กแอ๊ดฟังครับ ก็เป็นวัดหนึ่งอยากเชิญชวนนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับแวะมาที่ฉะเชิงเทราเมืองแปดริ้ว นะครับไปกราบไปไหว้ไปขอพรหลวงพ่อโสธรแล้ว นะครับ ไปแก้บนด้วยไข่ด้วย ไข่ไก่อะไรก็แล้วแต่พวงมาลัยอย่าลืมนะครับแวะมาทางนี้เลยครับ วัดหัวเนิน วัดหัวเนินนะครับจำให้แม่นนะครับ GPS ไว้เลยนะครับปักหมุดไว้เลยมาแล้ว สุขใจสบายกาย นะครับสมความปรารถนาชื่นใจถูกใจแน่ๆนะครับบิ๊กแอ๊ดและทุกท่านที่มาคณะทัวร์เนี่ย5คันรถด้วยกันก็มีความสุขแล้วก็ ส่งภาพไปยัง ไลน์ยัง Facebook นะครับต่างๆวันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับอาจถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็เชิญชวนนะครับ ถ้าสะดวกก็ผ่านไปแวะไปเที่ยวนะครับไปทำบุญไปไหว้พระนั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะครับไม่ต้องมากมาย นะครับ ตั้งใจนั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวเขานั่งนานไปเองอะ <laughs> เป็นลักษณะของ ความ สมาธินะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณ นะครับขอบารมีศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหัวเนินจังหวัดฉะเชิงเทราประทานสิริมงคลให้ทุกท่านเพื่อนๆสมาชิกโชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จทุกประการวันนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆสวัสดีครับ